กรณีพระปลอมชาวเขมรที่หลบหนีเข้ามาในเมืองไทยนะครับ แล้วก็มาหากินกันแบบง่ายๆนะครับ โดยอาศัยความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของคนไทยเนี่ย มันมีเข้ามาหลายครั้งหลายคราวแล้วนะในอดีตที่เคยตกเป็นข่าวใหญ่ๆ ในหน้าสื่อใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายครั้ง ในโลกออนไลน์ก็โอ้โห นับไม่ถ้วนถ้าเพื่อนๆจะแบบเสิร์ชหากันนะ ครั้งนี้ผมจะยกมาเล่าเพียงแค่สองกรณีนะครับที่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทย พร้อมกับมีการอ่านคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ไปด้วยนะครับ ข่าวแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า พระปลอมชาวกัมพูชานะครับ เดินบิณฑบาตรับเงิน โดยมีพระคนไทยเป็นพระครูฝึกไปด้วย เอาสิ มีการฝึกไปด้วยนะ มีการ สวดมนต์ไหว้พระอะไรต่างๆนะ บททรงบทสวดจะได้ ตามแบบสไตล์คนไทยด้วยนะ เกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ในบริเวณป่ารกร้าง ที่สำคัญนะครับ ตรงเนี้ยเป็นฝั่งตรงข้ามกับสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติของจังหวัดนครปฐม ส่วนพุทธมณฑล นะ มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับ เข้ามาแจ้งกับปลัดอำเภอ ว่าพบกับบุคคลแต่งกายคล้ายพระเป็นจำนวนมากนะครับ เดินถืออุปกรณ์บิณฑบาตเข้าๆออกๆในบริเวณป่าทุกวัน จึงประสานตม.พร้อมกับฝ่ายปกครอง สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แล้วก็ตำรวจ สภ.พระพุทธมณฑล รวมๆแล้วกว่า สามสิบ คน นำกำลังเข้าตรวจค้น สอง จุดนะครับ จุดแรกเนี่ยบริเวณป่ารกร้างพบกับพระไทยนะ ภิกษุสงฆ์ไทยนะจำนวน ห้า รูป แล้วก็ชาวกัมพูชาที่แต่งกายคล้ายพระอีกหนึ่งคน สร้างแคมป์ที่พักอาศัยอยู่กลางป่านะ แล้วก็ อีกสิบกว่าคนเนี่ยได้ไหวตัวทันหลบหนีเข้าป่าไปได้นะ ส่วนจุดที่สองนะครับ ห่างกัน สี่ร้อย เมตรนะ พบกับชาวกัมพูชาที่แต่งกายคล้ายพระอีกสองคนนะครับ สร้างที่พักอาศัยแคมป์แคมป์อยู่แถวๆนั้นนะ อาศัยกันอยู่สองหลัง ตรวจสอบก็พบกับธนบัตรไทยจำนวนหนึ่งนะครับ ก่อนจะยอมรับกับเจ้าหน้าที่ว่าตนกับพรรคพวกชาวกัมพูชานะ รวมๆกว่า ยี่สิบ กว่าคนนะ ได้รับการชักชวนจากเพื่อนที่เป็นคนไทยนะครับ ว่าให้เข้ามาแต่งกายคล้ายพระนะ ออกบิณฑบาตได้ได้เงินดีปัจจัยดีนะ ตามเขตอำเภอพุทธมณฑลนะครับ และเขตกรุงเทพนะครับ โดยนายพรชัยโพนาทองนะครับ ปลัดอำเภอพุทธมณฑล เจ้าหน้าที่ฝ่ายจับกุม เผยกับสื่อว่าในส่วนของพระไทยห้ารูปนั้นน่ะ ได้ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธศาสนา ต้นสังกัดนำไปตักเตือน ก่อนจะให้กลับไปจำวัดต้นสังกัดดังกล่าวนะ ส่วนชาวกัมพูชานะครับ หลังจากตรวจสอบว่าเป็นพระปลอม จึงได้ส่งมอบให้ตม.ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ในข้อหาเป็นต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก เมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะ เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ได้บุกจับชาวกัมพูชา โดยชาวบ้านได้แจ้งว่าขนาดช่วงเวลาที่เลยมาเกือบเที่ยงแล้วเนี่ย ก็ยังพบเห็นพระออกมาเดินบิณฑบาตอยู่เลย จึงเป็นที่น่าสงสัยในพฤติกรรมนะครับ ว่าทำไมพระถึงมาเดินบิณฑบาตใกล้ๆเที่ยง แล้วก็พอบิณฑบาตเสร็จก็ไม่ได้กลับวัดไหนนะครับ กลับเดินเข้าไปในป่ารกร้างหลังตึกนะครับ ชาวบ้านจึงได้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าพบกับบุคคลเป็นต่างด้าวสามคนนะครับ มีสัญชาติกัมพูชา แต่งกายคล้ายพระสงฆ์นุ่งห่มจีวร ไม่มีเอกสารหนังสือเดินทางมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งบริเวณโดยรอบก็เป็นป่ารกร้าง ไม่มีที่พักอาศัยของผู้คนนะครับ มีการนำท่อนไม้นำผ้าใบมากางมาปู สร้างเป็นเพิงที่พักอาศัยตามรูปที่เราเห็นอยู่เนี่ย นะ พร้อมกับอุปกรณ์ในการดำรงชีพ คาดว่าบริเวณดังกล่าวน่าจะมีต่างด้าวเข้ามาพักอาศัยนะครับ เป็นจำนวนมากกว่า สาม คนที่จับกุมในวันนี้ แต่ได้ไหวตัวหลบหนีไปแล้ว โดยให้เจ้าหน้าที่ได้ติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไป ขณะที่พันตำรวจเอกชินวุฒิตั้งวงเลิศ ผู้กำกับตม.สมุทรปราการ ฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ว่าถ้าหากพบกับบุคคลที่ไม่ทราบสัญชาติ ไม่แต่งกายคล้ายพระไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้เนี่ย ก็ให้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจสอบในทันที ทีนี้เราจะมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับว่า ชาวโซเชียลเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะ คอมเมนต์แรกก็ว่าในยุคจุดๆๆของความเสื่อมทรามและความต่ำตมในจิตใจคนอ่าคอมเมนต์ต่อมานะครับ กฎหมายน่าจะเพิ่มโทษให้กับคนพวกนี้เยอะๆอ่ะคอมเมนต์ต่อมาก็ว่าเขมรมาทำแบบนี้อีกแล้ว จะต้องมีกฎหมายแรงๆ ไม่ใช่แค่ติดคุก สี่สิบห้า วัน แล้วก็ผลักดันกลับ แต่ต้องติดคุกสัก สาม ปี มีอีกคนนึงก็มาคอมเมนต์ตอบโต้นะครับว่า เมื่อไหร่เหตุการณ์นี้จะหมดไป บอกเจ้าหน้าที่ให้กวดขัน ตรึงชายแดนอย่างเข้ม จนถึงทุกวันนี้ต่างด้าวก็ยังมากมาย จะล้นประเทศอยู่แล้ว เฮ้อ อีกคนนึงก็มาคอมเมนต์ต่อนะครับว่า จะต้องใช้คนอีกเท่าไหร่ในการควบคุมชายแดน แค่ชายแดนติดกับพม่าก็เป็นพันกว่ากิโลแล้ว แถมยังเป็นป่ารกอีก อืม อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ว่ามาทำแย่ๆนะ คนพวกนี้เห็นว่าคนไทยใจดี อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ว่า จัดการตามกฎหมายต้องเด็ดขาด อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ว่าต้องจัดสหบาทาเสียก่อนจะเนรเทศกลับจะได้เข็ด อืม เพราะว่าทุกวันนี้ ข่าวนี้มันแบบโอ้โห อาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยมั้งเนี่ย พวกเขมร หลบหนีเข้ามาเมืองไทยแล้วก็มาบิณฑบาตเอ่ยมาเป็นขอทานเอ่ยเต็มเลยเนาะ อืม อีกคอมเมนต์นึงก็ว่าเข้ามาทำงานแต่เห็นคนไทยทำบุญดีได้เงินดีก็เลยเปลี่ยนแผนบวชซะเลย แค่ซื้อสบงห่มจีวรสีเหลืองเอามาห่มก็หากินได้ละ แถมทีมีคนกราบไหว้ไม่ต้องโดนด่าอีก โอ้โห มันคิดอย่างนี้ได้เหรอ ฮะ นี่ก็น่าน่ากลัวนะ ถ้าคิดอย่างนี้ได้จริงๆพวกเขมร อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ว่านะครับ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ พวกเขมรมันคือพวกโจรลักลอบเข้าไทย ทำผิดกฎหมาย ถือว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรง ต้องดำเนิน เพิ่มโทษ ให้หนักปรับหลักแสนเหมือนที่เกาหลีปรับผีน้อยชาวอาเซียน เพื่อรักษาเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของชาติไทยเรา อืม อ่า ส่วนใหญ่คอมเมนต์ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มโทษทางกฎหมายนะครับ ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะ จะได้เป็นที่หลาบจำนะครับ อ่า แล้วก็ขออ่านอีกสองคอมเมนต์ก็พอนะครับ ชาวกัมพูชาเข้ามาหาตังแบบสบายๆ ไม่มาเป็นพระปลอมก็มาเป็นขอทาน โอ้ อันนี้แบบที่ผมคิดเลยเนาะ จริงอ่ะ เพราะมันไม่ใช่แบบที่ผมคิดหรอก มันเป็นข่าว มันเป็นข่าวที่แบบเห็นอยู่ทุกวันทุกวี่อ่ะ คอมเมนต์สุดท้ายนะครับ สำนักพุทธยุบแม่งไปเถอะ องค์กรส้นตีน ไม่ทำหาเหวอะไร สักอยู่แต่เปลืองงบประมาณไปเปล่าๆ โอ้ เขาก็ทำนะครับ สำนักพุทธก็ทำนะ ทำส้นตีนส้นตีนนั่นแหละ นะ เราเห็นตามข่าวตามสื่อเนี่ยบ่อยมาก อืม โอเค ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ อย่าให้พวกชาวเขมรที่มันหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายเนี่ย มาหากินในเมืองไทยเราได้อีกนะครับ จะทำบุญไปอ่ะมันก็ไม่ได้ความสบายใจเนาะ แถมมันเอาเราไปด่าลับหลังอีกนะ มันมีคอมเมนต์ชาวเขมรนะครับ ที่ว่า เมืองไทยอ่ะชอบปั่นข่าวปลอมพวกอ่าขอทานเขมร อ่าพระปลอมเขมรเนี้ย คนไทยเป็นคนปั่น ความจริงในเขมรไม่มี เอา หาว่าเป็นข่าวปลอมซะงั้น พวกมึงศึกษากันยังไงเนี่ย พวกมึงดูข่าวกันยังไงก็งงมากนะ เอ่อ และที่สำคัญนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเป็นหูเป็นตานะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดมีพระมาเดินบิณฑบาตหลังจาก สิบโมงไปแล้ว แล้วยังไม่กลับวัดเนี่ย ก็เป็นที่น่าสงสัยหนึ่งละ สอง ก็คือบิณฑบาตรับแต่เงินโดยไม่สนใจข้าวปลาอาหารนะ สาม เสียงบทสวดนะ ตอนเราบิณฑบาตแล้วเนี่ย เสียงบทสวดเนี่ยจะมีสำเนียงแปลกๆนะ ติดสำเนียงพวกเขมรปั๊มอะไรเปรอะอะไรพวกเนี้ยนะ สี่ ไม่เดินบิณฑบาตกลับยืนประจำจุดนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระไทยหลายรูปก็ทำแบบนี้นะ ก็ถือว่าผิดนะครับ พระเนี่ยเขาให้เดินบิณฑบาตนะครับ เพื่อนๆถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ